นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ กุฏาลชาดก ชาดกว่าด้วยความชนะที่ดี ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานั้น เปรียบดังบัวบานขึ้นกลางชมพูทวีป ย่อมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเหล่าศาสนิกชน ซึ่งขาดผู้ชี้แนะนำทาง ในมหานครสาวัตถีของโกศลรัฐนั้น นอกจากสาวกสาวิกาจะหลั่งไหลเข้ามายังพระเชตวันไม่ขาดสายแล้ว พุทธธรรมยังเผื่อแผ่ไปถึงผู้คนอื่นๆ ที่แม้ยังมิได้ฝังศรัทธากับศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็พลอยได้รับความสุขอยู่เสมอเช่นกัน ดังมานพชาวสาวัตถีนามจิตตหัตถะ ก็เป็นผู้หนึ่งที่รู้สึกชื่นชอบพระศาสนาของสมเด็จพระพุทธศาสดาโดยในอื่น มิได้สดับคำสอนโดยนิสัย จิตตหัตถะเป็นชาวกสิกรรม เมื่อว่างจากการเพาะปลูกก็มักแวะเวียนเข้ามายังเขตสังฆาวาสเสมอ
วันนี้เข้าไปฟังธรรมหน่อยดีกว่าเรา ไม่ได้ไปตั้งหลายวันแล้ว
วันหนึ่ง มานพหนุ่มผู้นี้เกิดติดใจในอาหารที่พระเถระท่านหนึ่งแบ่งให้กิน จึงเกิดความคิดจะบวชขึ้นเพราะกิเลสนี้
งอม งอมงอมงอมอร่อยจริงๆทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะเจออาหารอร่อยๆอย่างนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเราอยากจะกินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันจริงๆแต่จะไปหาที่ไหนมากินล่ะ เฮ้ยได้การละอย่างนี้เราก็บวชซักก็สิ้นเรื่องแค่นี้ก็จะได้กินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้น มานพผู้หลงรสอาหารของพระก็ปวารณาเข้าบวชในพระเชตวันอาราม ครั้นผ่านขั้นตอนดีแล้วก็ได้บวชเป็นภิกษุในสำนักพระสารีบุตรสมปรารถนา
เฮ้ยได้บวชอย่างที่ใจต้องการแล้วสินะเราคราวนี้ก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆทุกวันเลย
พระจิตตหัตถะเป็นภิกษุอยู่ได้สัก15 วัน พอคุ้นเคยมีความสุขกับอาหารดีๆที่มีผู้มาถวายก็เริ่มอึดอัดต่อกฎระเบียบจึงลาสึกออกไป ครั้นคิดถึงอาหารถูกปากก็มาขอบวชใหม่อีกเขากระทำอยู่เช่นนี้ถึง6 ครั้งจนจำพระอภิธรรมได้ขึ้นใจ
จะทำยังไงดีนะพอสึกไปอ่ะก็ยังคิดถึงอาหารรสอร่อยแต่วินัยสงฆ์ก็เคร่งครัดเหลือเกิน
การบวชครั้งสุดท้ายของพระจิตตหัตถะคือครั้งที่7ดังนั้นจึงกลายเป็นผู้ทรงพระอภิธรรม7พระคัมภีร์ กุศลกรรมนี้ทำให้ท่านดื่มด่ำในธรรมรสไม่ดิ้นรนจะลาสิกขาบทอีก ทั้งยังบำเพ็ญตนอนุเคราะห์ภิกษุใหม่ด้วยการบอกธรรมให้ นานวันท่านยิ่งเจริญวิปัสสนาดำเนินจิตเข้าอรหัตผลโดยผลความดีนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อยกข้ออนุเคราะห์การบอกธรรมขึ้นสนทนาในธรรมสภาก็มักมีทั้งสรรเสริญพระจิตตหัตถะและติฉินท่านไปพร้อมกันเหตุเพราะมีอุปนิสัยปุถุชนขณะครองผ้ากาสาวะถึง6 ครั้งนั่นเอง บัณฑิตทั้งหลายแม้ในกาลก่อนเพียงจอบขุดดินเล่มเดียวก็เคยทำให้สละเพศบรรพชิตได้ถึง6 ครั้งมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่ากุฏาลชาดกขึ้นดังนี้ ในกาลอดีตโน้น ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตยังทรงขับคชาธานออกรบขยายอาณาเขตของพาราณสี ครั้งหนึ่ง เมื่อมีชัยชนะกลับมา ก็ปรารถนาจะลงสรงน้ำสระเกล้าในคงคามหานทีดังเช่นทุกคราว
เดินทางมาเหน็ดเหนื่อย ร้อนเหลือเกิน เราจะสรงน้ำตรงแม่น้ำนั่นซะหน่อย
กระหม่อมได้เตรียมอาภรณ์เรียบร้อยแล้วพระเจ้าข้า
ฮ่าฮ่าฮ่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว
เมื่อไปถึงแม่น้ำ พระองค์ก็ทรงสนพระทัยชายผู้หนึ่งที่ยืนตะโกนก้องอยู่ริมพระแม่คงคา
เอ๊ะ ชายผู้นั้นหัวเราะอะไรกัน เขาชนะอะไรกันหรือ ทหารนำตัวชายผู้นั้นมาพบกับเราหน่อยสิ
ครั้นเมื่อพระองค์ทรงสะเสียนเกล้าเป็นมงคลดีแล้วก็ตรัสถามมนุษย์หนุ่มผู้นั้น
เราเพิ่งชนะสงครามปัจจันตชนบทมา ส่วนท่านล่ะ ชนะอะไรมา
มหาราชถึงท่านจะชนะมาทั้ง10 ทิศแต่หายังต้องการครองเป็นของตนอยู่เช่นนี้น่ะก็ยังหาได้ชนะเด็ดขาดไม่
ชนะเด็ดขาดเป็นของเราแล้ว ปัจจามิตรใดๆเราปราบราบคาบสิ้นแล้ว ยังมีสงครามที่ไหนให้เรารบอีกเล่า
นี่ยังไม่ใช่ชัยชนะโดยเด็ดขาดการได้ชัยชนะเพียงครั้งเดียวไม่กลับมาพ่ายแพ้อีกต่างหากล่ะคือชนะเด็ดขาดพระองค์น่ะต้องทรงเอาชนะกิเลสภายในตนให้ได้เพียงครั้งเดียว ก็จะไม่ทรงพ่ายแพ้อีกตลอดกาล
มานพในอาภรณ์นักบวชนั้นแสดงพระสูตรสาธกว่า
ผู้ชนะหมู่มนุษย์ในสงครามถึงล้านคนยังสู้ผู้ที่ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ผู้ชนะดังนี้น่ะจึงถือเป็นจอมทัพแท้จริง
ราชาพรหมทัตสดับธรรมมีเหตุผลเช่นนี้ก็มีพระทัยน้อมให้ทรงละกิเลสปรารถนาจะรู้ที่มาแห่งชัยชนะกิเลสของมานพผู้นี้ มานพผู้ถวายเทศนาก็เล่าขานว่า
มหาราชผู้เจริญ ข้าพเจ้านามว่ากุฏาละ เกิดและเลี้ยงชีพด้วยอาชีพกสิกรรม อาศัยจอบที่ตกทอดมาแต่ปู่ทวด พลิกพื้นแผ่นดินเพาะปลูกอยู่ในชนบท ปลูกน้ำเต้าฟักแฟงใดๆ ก็ล้วนบันดาลขึ้นจากแรงและจอบเล่มนี้น่ะ ข้าพระองค์จึงบำรุงดูแลทั้งใบจอบด้ามจอบอย่างรักใคร่หวงแหน เหตุเพราะเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่มี แต่เมื่อผ่านหลายฤดูกาลนานเข้าเกิดเบื่อหน่ายชีวิตคฤหัสถ์คิดออกบวชเป็นฤาษีข้าพระองค์จึงเช็ดถูจอบอย่างดีนำมันห่อผ้าจนหนาแน่นแล้วนำไปฝังไว้ในที่มิดชิดเพราะยังรักอาลัยอยู่มาก จากนั้นน่ะก็ออกเสาะหาเครื่องนุ่งห่มใหม่ถือเพศบรรพชิตเป็นพระฤาษี